สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาทำแขนเสื้อกับ pattern ที่เราทำค้างไว้นะคะ วันนี้เราจะทำแขนเสื้อจริงๆช่างก็ทำลงเฟซไปแล้วล่ะค่ะ ที่เพจ เพจ Pink Modern ผ้าขาวม้าอินเตอร์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากติดตามก็ไปกดติดตามได้นะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำให้เพื่อนๆทาง YouTube ดูอะค่ะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่ยัง ที่ยังไม่มีพื้นฐานหรือว่าต้องการอยากจะตัดเสื้อตัวนี้จริงๆ ช่างก็จะพาตัดตั้งแต่ทำ pattern แล้วก็ ทำ pattern ตัวเสื้อแล้วก็ทำ pattern แขนเลยนะคะ อันนี้ก่อนอื่นเราก็ เราจะมาวัดวงแขนก่อนนะคะว่าเราได้เท่าไหร่นี่นะคะ อันนี้ช่างวัดไว้แล้วล่ะค่ะว่าวงแขนเนี่ยจากตรงนี้นะคะ จากตรงเนี้ย อันนี้จะเป็นแขนปลายกระดิ่งแขนปลายบานนะคะ เป็นแขนปลายบาน ตามนี้นะคะ เราก็จะมานี่เลย ช่างวัดไว้แล้วได้ สี่สิบเก้า เซน เราจะเอา สี่สิบเก้า เซนนี้มาสร้างแขนนะคะ ความยาวแขนอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เดี๋ยวช่างจะพาทำเลย อันนี้เราก็เก็บก่อน เราก็เก็บเก็บแพทเทิร์นตัวเสื้อก่อนนะคะ ทีนี้เราก็เอากระดาษขึ้นมาเลยค่ะ กระดาษสร้างแบบของเราขึ้นมาแผ่นหนึ่ง แบบนี้นะคะ เราก็ทบกระดาษเข้าไปเลยค่ะ ทบขนาดไหนก็ได้ เพราะว่าแขนเสื้อเราจะใช้ ไม่เยอะเราก็ทบประมาณแค่นี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เราทบกระดาษเสร็จแล้ว อันนี้คือสันกระดาษนะคะ นี่คือที่ทบกระดาษกลางกระดาษ เราก็จะเอาส่วนนี้เป็นความยาวแขนนะคะ เราก็จะขีดกระดาษไว้ก่อน ขีดหัวกระดาษไว้ก่อนเลยนะคะ เราจะขีดไว้เท่าไหร่ก็ได้ อันนี้คืออ่าเผื่อ เผื่อไว้เฉยๆ เผื่อเรา แต่เราจะไม่ทำแพทเทิร์นช่วงนี้หรอกค่ะ แต่เราจะทำมาข้างล่าง เราก็วัดความยาวเลยค่ะ ความยาวที่เรากำหนดไว้ก็คือ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ สิบเจ็ด นิ้ว จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ สิบเจ็ด นิ้ว นี่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็ขีดออกไปเลยค่ะ นี่คือความยาวนะคะ อันนี้คือความยาว อันนี้คือหัวแขนนะคะ นี่คือฝั่งหัวเราจะยาวลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะวัด ส่วนนี้นะคะ ส่วนความยาวจากตรงเนี้ย ตรงมุมที่หนึ่งนี่ค่ะ ที่สันทบกระดาษนี้ลงมานะคะ แปดนิ้วครึ่งนะคะ อันนี้ช่างเอาไม้บรรทัดเล็ก เพราะว่าช่างจะชอบไม้บรรทัดเล็ก แปดนิ้วครึ่งจะอยู่ตรงนี้นะคะ แปดนิ้วครึ่งตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็วัด วัดออกไปเลยค่ะ วัดออกไป แปดนิ้วนะคะ นี่วัดออกไปช่วงนี้นะคะ แปดนิ้วแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่เราได้จุดนี้แปดนิ้วนะคะ แปดนิ้วคืออยู่ตรงนี้นะคะ จากตรงนี้คือแปดนิ้วครึ่ง จากตรงนี้มาคือแปดนิ้วนะคะ ทีนี้เราก็ขีดค่ะ ขีดตรงมุมเนี้ย หามุมนี้ขีดไว้ก่อนนะคะ เรายังไม่ได้หาแต่เราขีดไว้ก่อน ขีดไว้แบบนี้นะคะ ขีดไว้แบบแบบนี้ แล้วทีนี้ เราได้เส้นนี้ เส้นนี้เป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เป็นสามเหลี่ยมแล้ว เราก็จะเอา วงแขนเสื้อที่เราได้คือ สี่สิบเก้า เซนใช่ไหมคะ สี่สิบเก้า เซน มาหารสอง มาหารสอง เราก็จะได้ ยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบสี่จุดห้า ยี่สิบสี่จุดห้า เราก็เอา ยี่สิบสี่จุดห้า เนี่ยค่ะ มาหา เอา ยี่สิบสี่จุดห้า เอา ยี่สิบสี่จุดห้า ไว้จุดนี้นะคะ เราก็ขีดมาเลยค่ะ ตามเส้นนี้ ได้ตรงนี้ตกถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ขีดไว้ ขีดไว้ เสร็จแล้ว เราก็เอา ยี่สิบสี่จุดห้า เนี่ยค่ะ เนี่ยที่เราได้ส่วนนี้ แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันนะคะ แบ่ง แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ก็จะเป็นส่วนละแปดเซนกว่านิดหน่อย ใช่ไหมคะ แปดเซน ไปมาประมาณ แปดจุด สอง นี่นะคะ จะได้ประมาณนี้ เราได้สาม สาม สามส่วนแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ แล้วเราก็จะขีดอย่างนี้เลยค่ะ ขีดทะแยงตามเส้นนี้เลยนะคะ เฉียงอย่างนี้เลย เราขีดไว้ก่อน ขีดไว้ก่อนอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้เราจะหาแขนหัวแขนแล้ว เราก็จะกำหนดจุดนี้เป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งนี่ เราก็จะกำหนดขึ้นไป สองจุดห้า จาก จากเส้นนี้นะคะ สองจุดห้า นี่นะคะ นี่คือ สองจุดห้า สองจุดห้า เซน จุดที่สองนี่ จุดห้า เซน จุดศูนย์ห้า เซนนะคะ อันนี้คือ สาม เซนนะคะ ตัวนี้คือ สาม เซน ได้จุดนี้นะคะ นี่นะคะ เราได้แล้ว เราก็เอา ไม้บรรทัดปีกนก ของเราเนี่ยค่ะ มาทาบเลยค่ะ มาทาบลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยตามช่างเลยนะคะ นี่ นะคะ อย่างนี้เลย แล้วเราก็กลับ กลับวงแขนของเรา กลับวงแขน กลับไม้บรรทัดของเราเนี่ยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ให้ ให้ไม้โค้งของเราตก หมุนหาเลยค่ะ หมุนหาให้ ให้เส้นตก ตามปลายแขนของเราเลย ตามจุดที่เรามาร์กไว้เลยเนี่ยค่ะ เนี่ยเราจะได้ เราจะได้วงแขนแล้วนะคะ และจุดนี้ก็คือจุดที่เราจะลากเส้น เส้นท้องแขน เราจะกำหนด เราจะกำหนดปลายแขนของเราไว้ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เซน ก็ทบครึ่งก็จะเป็น สิบสี่ เซน เห็นไหมคะ จุดนี้นะคะ เราก็ขีดลงมาเลยค่ะ ขีดลงมาเลยนะคะ อันนี้ไซส์ ไซส์ ไซส์เสื้อตัวนี้ก็จะประมาณไซส์ L นะคะ ประมาณไซส์ L ทีนี้แขนเสื้อตัวนี้เราเป็นแขนปลายกระดิ่งใช่ไหมคะ จะเป็นปลายบาน เราก็จะกำหนดความบานของแขน ประมาณ สิบสอง เซนนะคะ เราก็วัดขึ้นไปจากตรงปลายแขนเนี่ยค่ะ สิบสอง เซน สิบสอง เซน แล้วก็ขีดเลยค่ะ นี่ ขีดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ ประมาณครึ่งหนึ่ง ตรงนี้เส้นนี้หารสอง เราก็ขีดลงมาอีกเส้นหนึ่ง นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วเราก็จะเอากระดาษ เอากรรไกรของเรามาตัดกระดาษออก ตัดเลยนะคะ ถ้าเราอยากให้แขนของเราดูสวยหน่อย เราก็ จะโค้งแขนไม่ให้เป็นแขนพองอะค่ะ นิดนึง นี่นะคะ เก็บนิดนึง เนี่ยค่ะ มันจะช้อนใต้ท้องแขนของเรา นะคะ เราก็จะได้เป็นลักษณะแขนแล้ว เราก็จะเอาที่ลอกลายเนี่ยค่ะ มาทบลงข้างล่าง แล้วเราก็ขีดไม้บรรทัดอย่างนี้เลยนะคะ ตามเส้นที่เราแบ่ง แบ่งครึ่งเพื่อเราจะจะทำปลายแขนนะคะ แล้วเราก็ขีดเส้นนี้ เส้นนี้เราก็ กิ้งออกมาเหมือนกัน เห็นไหมคะ ที่เราลอกลายก็จะมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว นะคะ ทีนี้เราก็จะตัดกระดาษส่วนนี้ออกนะคะ ส่วนนี้ถ้าใครจะเอาไปทำแขนเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นช่างบางคน แล้วก็อาจจะช้อนช้อนใต้ท้องแขนนิดนึงค่ะ ใต้ท้องแขนหน้านิดนึง ประมาณ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ตัดลงไปเลยค่ะ นี่ประมาณนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เราก็จะมาร์กไว้ว่าเป็นชิ้นหน้า ชิ้นหน้านะคะ นี้ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วชิ้นนี้ใช่ไหมคะ ก็เหลือแต่ชิ้นนี้ที่เราจะทำต่อ ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้เราก็จะตัดแยก ตัดแยกเลยค่ะ ตัดแยกตามที่เรามาร์กไว้นะคะ ความบานของแขนนี้แล้วแต่เราจะชอบนะคะ บางคนก็ จะชอบแบบเยอะเลยแบบเป็นวงกลมเลยอย่างนี้เลย แต่นี้เราจะแยกพอสวยอะค่ะ พอ พอเป็นกระดิ่งสวยๆแบบนี้ เราก็เอากระดาษของเราขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ แยกกระดาษออกเลยนะคะ นี่ แล้วเราก็เอา กระดาษที่เราแยกไว้แล้ว ตัวนี้นะคะ เราก็มาจัดการแยกดูว่าเราชอบประมาณไหน ช่างก็จะใช้ประมาณสัก แยกประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ นี่ความแยกเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้ว อันนี้ก็ประมาณหนึ่งนิ้ว ประมาณหนึ่งนิ้ว มันให้โค้งนิดนึงอะค่ะ ถ้าบานเยอะไปก็จะไม่ไม่สวย แต่แล้วแต่ผ้า ถ้าเผื่อเราชอบ ผ้าเรา ผ้าเราไม่แข็งมาก ผ้าเป็นผ้าแบบ เหมือนผ้าชีฟอง หรือว่าผ้าหางกระรอกอะไรอย่างเงี้ย เราก็แยกเยอะๆได้ แต่ถ้าเป็นผ้าไหมผ้าฝ้าย ที่เราอัดผ้ากาว เราก็แยกนิดหน่อย พอให้ย้วยปลายนิดนึงก็พอค่ะ แล้วเราก็เอากระดาษ เราเอาดินสอมาทำแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าช่างบางคนอาจจะไม่ถนัดก็เราก็ใช้กิ้ง กิ้งลอกลายเอาก็ได้นะคะ แล้วเราก็ขีดตรงนี้ค่ะ ขีดเฉียงออกไปประมาณ หนึ่งนิ้วเหมือนกันที่เรา ที่เราแบ่งไว้ตรงนี้นะคะ นี่นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่นะคะ นี่เลย เสร็จแล้ว เราก็จะได้เป็นลักษณะปลายแขนแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ถ้าเราเอาส่วนนี้ไปทำไปทำปลายแขนเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าเรากลัวว่าท้องแขนจะย้อยนิดนึง เราก็กินขึ้นไปนิดนึงประมาณจุดห้าก็ได้ค่ะ เหมือนชายผ้า อ่า ริมผ้า ข้างตัวเสื้อนะคะ ถ้าเรากลัวว่ามันจะย้อยเราก็จะเก็บขึ้นมานิดนึง อันนี้เราก็เก็บขึ้นไปประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนอย่างเงี้ยค่ะ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็จะได้แล้ว อันนี้ถ้าเราตัดผ้าทางเฉลียงได้เนี่ย มันจะสวย มันจะตกย้วยสวย ลายก็จะสวยด้วยนะคะ นี่คือเราจะทำแกนผ้าไว้ แล้วแต่ แล้วแต่เรานะคะ ถ้าเราตัดใส่เองเรามีผ้าจำกัดเราก็ใช้ตามช่างนี้เลยก็ได้ค่ะ ตามกระดาษนี้เลยก็ได้ พอเราทำแพทเทิร์นเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตัดตัดผ้าให้ดู ช่างก็จะตัดผ้าให้ดูนะคะ เราจะลงแบบ เราจะทำ เราจะทำด้วยกันไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะสำเร็จเสร็จเป็นตัวเสื้อเลยค่ะ อันนี้ช่างจะใช้ผ้าขาวม้า ผืนนี้นะคะ แต่ว่าช่างจะอัดผ้ากาว จะอัดผ้ากาวสวยๆเลย อันนี้ไซส์ประมาณ สามสิบแปด อก สามสิบแปด เอว สามสิบสาม นะคะ เราจะใช้ผ้าขาวม้าตัวนี้เลย เราจะค่อยๆทำกันไปเรื่อยๆจนกว่าเสื้อเราจะเสร็จ พอเสร็จตัวนี้แขนปลายกระดิ่งตัวนี้เสร็จแล้ว เพื่อนๆอยากจะทำแบบไหน อยากจะให้ช่างทำแบบไหนให้ดูก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ส่งความคิดเห็นเข้ามาได้ค่ะ ช่างจะจะทำให้ดูแล้วก็เราจะทำไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หรือว่าเป็นมืออาชีพแล้วมีอะไรแล้วก็ มาแบ่งปันแล้วก็มาแนะนำกันได้นะคะ อันนี้เราก็ได้แล้ว เป็นปลายแขนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาตัด แต่ขั้นแรกก่อนที่เราจะตัด เราก็จะนำผ้าของเราไปอัดผ้ากาวก่อน ช่างก็จะอัดผ้ากาวให้ดูว่าเราจะอัดก่อนทั้งผืนเลย เราถึงจะมาตัดเป็นตัวเสื้อ อ่า แล้วเราจะวางผ้าได้สวย ถ้าเราตัดเป็นชิ้นมันก็ได้ค่ะ แต่ว่า ถ้าเราอัดทั้งผืนก่อนเนี่ย มันจะ มันจะง่ายต่อการทำแล้วเสื้อจะออกมาสวยด้วย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ คลิปต่อไปเราก็ จะมาอัดผ้ากาวกันนะคะ แล้วก็ จะมาวางแพทเทิร์นว่าเราวางแบบไหนผ้าขาวม้าของเราเอาจะถึงจะออกมาเป็นตัวเสื้อที่สวย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่างด้วยนะคะ ให้กำลังใจในการทำ คลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ มีเทคนิคอะไรช่างก็จะมาแนะนำว่าเราทำยังไงเสื้อเราถึงจะสวย บางทีเสื้อเสื้อตัวหนึ่งนี่แพทเทิร์นก็สวย สวย แพทเทิร์นก็ประกอบด้วยอย่างหนึ่ง การตัดก็ประกอบด้วยอย่างหนึ่ง การเย็บ การรีดก็จะประกอบกันเสื้อถึงจะออกมาสวย มันจะมีเทคนิค เทคนิคประกอบกันนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องไปซีเรียสมากว่าเสื้อเราทำไมไม่เป๊ะไม่อะไร เพราะว่าอันนั้นมันเป็นการเอาเข้าขยับเข้าขยับออกได้ แต่ว่าเทคนิคการเย็บให้สวย แล้วก็การวางผ้าให้สวยนี่ก็สำคัญเหมือนกัน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ คลิปต่อไปเรามาอัดผ้ากาว ผ้ากาวผ้าว่าเราจะอัด อัดด้วยเครื่องก็ได้ หรือว่าเราจะอัดด้วยเตารีดก็ได้นะคะ เราซื้อผ้ากาว ตัวนี้ ตัวนี้ช่างจะใช้ผ้ากาวสี จริงๆมันจะใช้สีแดงก็ได้ แต่ว่าถ้าเรา เทคนิคการเลือกผ้ากาวก็คือถ้าเราใช้สี สีตามผ้า สีตัวไหน ถ้าสมมติว่าเราใช้ผ้ากาวสีแดง เวลาเราอัดลงไป สีแดงนี่ก็จะเด่นขึ้นมา แต่ถ้าเราจะใช้สี off-white อย่างเงี้ย ก็จะ ก็จะ soft soft แดงก็จะ soft ลงหน่อย ไม่ ไม่แดงเยอะ ช่างอาจจะใช้สี off-white ดีกว่า มันจะเสื้อเราจะได้ออกมาไม่ ไม่แดงเยอะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ